ไปกับตัง โดยมีตังกับโบทิต Channel อี พี สองเราไปวัดสมหวังกันนะคะ ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะ วัดสมหวัง โหบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ โหมีรูปปั้นเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โหมีวัวด้วย แม่เราอยากขี่วัว โอ้ยร้อนตูดหมดเลย แม่ถ่ายรูปให้หนูหน่อย เรามาซื้อดอกไม้แล้วมาไหว้พระกันนะคะเพื่อนๆ
D J Remix.
มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะ การทำบุญที่นี่มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ มีให้ลุ้นตัวเลขด้วยค่ะ ใครอยากเสี่ยงดวง นี่ค่ะเลขของหนู ต่อไปเรามาให้อาหารปลาคาร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ แค่ยี่สิบบาทเอง มัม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 กินเยอะๆนะ เรามาซื้อขนมปังให้ปลาในแม่น้ำกันนะคะ แค่สิบบาทเอง โอ้โห ปลาในแม่น้ำเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มากินกันเยอะๆนะ เจ้าปลา ทำบุญเสร็จแล้วหนูก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ไปซื้ออะไรกินกันดีกว่าค่ะ โอ้โห ร้านของกินก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาอันนี้ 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 เอาหมดเลย ได้ของกินแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาหาที่นั่งกินกันดีกว่าค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะของกินที่หนูซื้อมา มีส้มตำ ไก่ย่าง แล้วก็ไส้ ไส้กรอก แล้วก็แตงโมค่ะ อุ๊ย มีน้องหมาจะมากัดกันข้างหนูด้วย อุ๊ย หนูกลัว นี่ค่ะ อืม อร่อย ส้มตำยั่วๆจ้า แม่กินเลย
แซ่บหลายแซ่บคัก
นี่ค่ะไส้กรอกอ้ำ
ตูดไก่
ไก่ย่างต้องกินกับข้าวเหนียว
Two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하
นี่ค่ะ แม่อ้าม
생겼니? 음. 초 등학
หนูป้อนแม่ แม่ป้อนหนู
수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
지 겨
มาค่ะ มาตบท้ายด้วยแตงโมกันนะคะ
이
อือแตงโมหวานฉ่ำมากเลยนะคะเพื่อนๆ
느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행
วันนี้ทั้งอิ่มท้องและอิ่มบุญ
사실은 나 도 뭐가 뭔 지 잘 모 르 겠어.
ไว้คราวหน้าถ้าหนูพาไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
어 쩌다 우 리 여기 까지 알 수 없 는 잉잉
บ๊ายบาย
잉 잉잉 잉 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어.